สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญ Ethereum นะครับที่เป็น King of Altcoin นะเป็นเหรียญที่มีมูลค่าทางตลาดสูงที่สุดในบรรดา Altcoin นะครับและก็มี use case การใช้งานเยอะที่สุดด้วยนะครับที่ตอนนี้นั้นเนี่ยกำลังจะทำ Golden Cross ด้วยนะมาดูกันหน่อยนะว่าทิศทางของ Ethereum จะเป็นยังไงต่อไปนะครับจะสามารถทำจุดสูงสุดได้หรือเปล่านะครับ และจะมีผลกระทบนะกับตัว altcoin ตัวอื่นๆยังไงบ้างนะก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่มาแชร์เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ เออเหรียญ Ethereum เองนั้นเนี่ยก็จริงๆเป็นหนึ่งในไม่กี่เหรียญนะถ้าเทียบมูลค่าทางตลาดกับสินทรัพย์ตัวอื่นนะในตลาดคริปโต ก็มี Bitcoin นะครับกับ Ethereum ที่มีมูลค่าทางตลาดติดอยู่ในร้อยอันดับแรกนะถ้าเทียบกับสินทรัพย์ตัวอื่นๆนะครับ Bitcoin เองนั้นเนี่ยมีมูลค่าตลาดอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งหกเก้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เอ่อก็อยู่ห่างจากอันดับหนึ่งอย่างทองคำนั้นเนี่ยอยู่ประมาณเกือบสิบเท่านะทองคำมีมีมูลค่าตลาดอยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่หกเจ็ด ล้านล้านเหรียญนะครับ Bitcoin นั้นเนี่ยก็เรียกว่าต้องวิ่งขึ้นไปนะจากนี้นั้นเนี่ยประมาณสักสิบเท่านะถึงจะมีมูลค่าตลาดเท่ากับทองคำในปัจจุบันนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ย Bitcoin ก็มีมูลค่าตลาดเป็นรองหุ้นนะครับตัว Alphabet นะ Google Google นะครับ Amazon Apple และก็ Microsoft Nvidia นะครับส่วนตัวผมคิดว่า ในอนาคตนั้นเนี่ย Bitcoin มีโอกาสนะที่จะมีมูลค่าทางตลาดที่เพิ่มสูงขึ้นไปนะครับไปอยู่เทียบเท่ากับสามารถเทียบโดยที่สามารถที่จะอยู่ในระดับเทียบเท่ากับทองคำได้นะครับส่วน Ethereum เองนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสองคริปโตนะที่ติดมูลค่า ตลาดนะถ้าเทียบกับสินทรัพย์ตัวอื่นนะมีมูลค่าตลาดอยู่อันดับที่สามสิบหกนะครับ ก็มีมูลค่าตลาดอยู่ประมาณสัก สามร้อยแปดจุดสี่ พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ สูงกว่านะตัวหุ้นนะของโคคาโคล่า ซัมซุงนะครับ Ethereum เองนั้นเนี่ยเคยทำจุดสูงสุดไว้ได้นะเกือบประมาณสัก ห้าพัน เหรียญนะเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำมาตลอดนะจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถนะที่จะทำจุดสูงสุดได้อยู่นะสำหรับตัว Ethereum นะครับและ Ethereum เองนั้นเนี่ยก็เป็น หนึ่งในสองเอาหนึ่งในสองคริปโตนะที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยมีสถาบันถือ สูงสุดนะผ่านตัว Spot Ethereum อี ที เอฟ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูตัว Spot Ethereum อี ที เอฟ นั้นเนี่ยก็เปิดตัวมานะตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าติดบวกมาโดยตลอดนะสำหรับตัว Ethereum นะสถาบันยังเก็บเข้าพอร์ตอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัว กองทุนนะของ BlackRock นะครับที่เป็นแท่งสีแดงนั้นเนี่ยเป็นกองทุนที่เก็บนะครับตัว Ethereum สูงที่สุดนะแล้วก็ Net Flow นั้นเนี่ยเรียกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นบวกมานะครับตั้งแต่ช่วงเดือน เดือนพฤษภาคมนะเป็นต้นมานะครับ หลายๆตัวสถาบันนั้นเนี่ยก็เร่งที่จะเก็บตัว Ethereum Ethereum ด้วยนะเพราะ Ethereum เองนั้นเนี่ยเป็นพื้นฐานของการใช้งานได้หลายตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ tokenization นะครับไม่ว่าจะเป็น tokenize หุ้น tokenize พันธบัตรรัฐบาล ตอนนี้นั้นเนี่ยมูลค่าทางตลาดนะครับที่มีการ tokenize ที่เกิดขึ้นที่สูงที่สุดก็คือเกิดขึ้นบนบล็อกเชนนะของตัว Ethereum นะครับอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดหก พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าก็เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับครองสัดส่วนตลาดตัว อาร์ ดับเบิลยู เอ หรือว่า Real World Asset นะครับ Tokenization นั้นเนี่ย ประมาณสัก เกินครึ่งนะ ห้าสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาเป็น ซี เค Sync เอ แอล เอ นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เห็นชัดเจนนะว่า Network ของ Ethereum Blockchain นั้นเนี่ยยัง เรียกว่าเหนือกว่านะครับตัว Network ตัวอื่นๆนะครับในเรื่องของ Tokenization นะและในเรื่องของ Stablecoin เองนะครับที่เดี๋ยวก็จะมีการผ่านกฎหมาย Genius Act ของทางสหรัฐอเมริกาเพื่อสร้างกรอบกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะในเรื่องของ Stablecoin นะครับ ตัว Ethereum เองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเครือข่ายที่มี Stablecoin มารันอยู่บนเครือข่ายบล็อกเชนของ Ethereum เยอะที่สุดนะครับก็เรียกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอาเรียกว่าเกินครึ่งนะครับประมาณเกินครึ่งประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่บนเครือข่ายของตัว Ethereum นะรองลงมาก็เป็นตัว Tron นะครับแล้วก็ตัว Solana นะครับ นอกจากตัว Stablecoin แล้วนั้นเนี่ยที่ผมคิดว่าอนาคตก็สามารถที่จะมีการขยายการใช้งานมากขึ้นนะจากกฎหมาย Genius Act ของทางสหรัฐอเมริกานะครับ ในเรื่องของตัว DeFi เองนะครับ Ethereum เองก็เป็น Network นะที่ มีโปรโตคอลที่ทำในเรื่องของ DeFi อยู่เยอะที่สุดนะครับและก็มี Total Value ที่เป็นล็อกบนเครือข่ายนะของ Blockchain Ethereum เนี่ยเยอะที่สุดนะครับปัจจุบันอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะครองสัดส่วนตลาดเกือบจะหกเกือบจะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอยู่ในอันดับที่หนึ่งประมาณสักหกสิบสี่พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ รองลงมาก็จะเป็นตัว Solana นะครองสัดส่วนตลาดแค่ เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่าอันดับหนึ่งกับอันดับสองนั้นเนี่ยห่างกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัว Solana ที่อยู่อันดับสองมี Total Value Lock นะอยู่ที่ประมาณสัก แปดจุดหกแปด พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับ ก็เรียกว่า ต้องขึ้นไปอีกประมาณแปดเท่าเลยนะหรือ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะเทียบเท่า Ethereum ในวันนี้นะครับ เครือข่ายโปรโตคอลของ Bitcoin นั้นเนี่ยก็มีคนไปสร้าง DeFi บนบล็อกเชนของ Bitcoin ด้วยเหมือนกันนะ ก็อยู่อันดับอยู่ในอันดับที่สามตอนนี้นะครับ ตัว Bitcoin เองก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าโปรเจกต์อย่าง Cardano เองจะสามารถที่จะทำ DeFi แล้วสามารถเอาตัว Bitcoin นั้นเนี่ยไป stake นะแล้วได้ yield หรือเปล่านะครับ ก็ รอเปิดตัวนะจากโปรเจกต์ Midnight นะอย่างที่ชาว Hoskinson ได้ออกมาอัปเดตแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเปิดตัวได้ภายในปีนี้นะครับ ส่วนราคาของตัว Ethereum เองนะอย่างที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่า ทำ Golden Cross นะครับ Golden Cross เนี่ยก็เป็น สัญญาณนะที่เส้นค่าเฉลี่ยราคา ห้าสิบ วันนะตัดขึ้นเส้น ค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ซึ่งจริงๆเป็น lagging indicator อยู่นะ เพราะว่า สัญญาณนี้จะเกิดขึ้นนั้นเนี่ย เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคาของ Ethereum นั้นเนี่ยก็ค่อนข้างพุ่งที่จะค่อนข้างพุ่งรุนแรงนะก่อนหน้านี้ Ethereum พุ่งขึ้นมานะ ก่อนนี้อยู่ราคาอยู่ต่ำนะก็เส้น ห้าสิบ daily moving average นะครับแต่ก็สามารถที่จะพุ่งขึ้นมาได้นะจากจุด ห้าสิบ daily moving average เนี่ยขึ้นมาประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแต่ในในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเอ่อ Golden Cross ที่เกิดหลังสุดนะครับเกิดล่าสุดนั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยนั้นเนี่ย Ethereum นั้นเนี่ยก็ถูกแรงเทขายนะก็ย่อตัวต่ำลงมาเลยนะเรียกว่าหลังจากเกิด Golden Cross ตอนนั้นเนี่ย Ethereum ย่อตัวนะต่ำลงมานั้นเนี่ยต่ำตรงนี้ประมาณประมาณสักหกเอ่อหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะตอนนั้น Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปด้วยนะส่วนตัวผมคิดว่าตอนนั้นนะครับ เอ่อน่าจะเกิดแรงเทขายค่อนข้างเยอะนะที่เกิดต่อเนื่องมาจากตัว Bitcoin เหมือนกันนะในช่วง ต้นปีนะเอ่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ตอนนั้น Bitcoin ทำ all time high ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะแล้วก็เกิดแรงเทขายนะก็ส่งผลมาที่ตัว altcoin ตัว Ethereum เหมือนกันนะก็เกิดแรงเทขายเหมือนกันนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับหลังจากเกิด Golden Cross เกิดขึ้นนะครับตอนนั้น Ethereum ไปแต่ที่ประมาณสัก สี่พันหนึ่ง ประมาณสัก สี่พันสองร้อย เหรียญนะ ก็เกือบจะอยู่ในจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้นะครับก็เกิดแรงเทขายแต่ตอนนี้สิ่งที่ต่างก็คือ Ethereum ยังไม่ได้ถึงไปถึงจุดนั้นนะครับ และถ้าเกิดเราดู ครั้งก่อนหน้านี้ที่เกิด Golden Cross บน Ethereum นะครับก็คือเกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยหลังจากเกิด Golden Cross Ethereum พุ่งขึ้นไปนะประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยใช้เวลาพุ่งขึ้นไปจากจุดที่เกิด Golden Cross ไปจนถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบสอง วันนะครับดังนั้นถ้าเกิดตัว Ethereum พุ่งขึ้นไปนะทำซ้ำนะพุ่งไปประมาณสักหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย ก็จะสามารถที่จะไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้เลยนะครับ ประมาณสัก ห้าพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ E T H นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้เวลาเดียวกันนะประมาณหนึ่งร้อยสิบสองวันนะครับ ก็จะใช้เวลาไปอยู่ที่ประมาณสักช่วงปลายปีนี้เลยนะประมาณเดือนตุลาคมนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นกับตัว Ethereum นะแล้วก็ Death Cross ก่อนหน้านี้นั่นเนี่ยเอ่อ Golden Cross เกิดก่อนเอ่อหลัง Golden Cross นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเดือน ประมาณ quarter ที่สามนะครับ แล้วก็ช่วงที่เป็น bull market แรงๆนะในปี สองพันยี่สิบ หลังจากเกิดโควิดนั้นเนี่ย ก็เกิด Golden Cross เหมือนกันนะครับ Ethereum พุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ จากจุดที่เกิด Golden Cross ตรงนี้เนี่ยพุ่งขึ้นไปประมาณสัก สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือช่วงที่ เฟดนะครับลดดอกเบี้ยดอกเบี้ยต่ำทำ คิว อี นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มี อี ที เอฟ ด้วยนะยังไม่มี อี ที เอฟ ยังไม่มีการใช้ในเรื่องของ tokenization เยอะเหมือนครั้งนี้นะครับดังนั้นครั้งนี้นะเนี่ยถ้าเกิดทำซ้ำนะเฟด ลดดอกเบี้ยไหม macroeconomic เอื้ออำนวยต่อสินทรัพย์เสี่ยงเฟดลดดอกเบี้ยนะมีการปั๊มเงินเข้ามานะครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะตัวกฎหมาย Big Beautiful ของสหรัฐอเมริกาผ่านแล้วนะผมเข้าใจว่าคืนนี้อาจจะเห็นโดนัลด์ทรัมป์เซ็นด้วยนะวันที่สี่เดือน กรกฎาคมนี้รู้สึกเป็นวันชาติของสหรัฐด้วยนะครับแต่ลองมากาวตรงนี้หน่อยนะว่าถ้า Ethereum พุ่งขึ้นไปประมาณสัก สองพันเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย จะขึ้นไปได้แค่ไหนนะครับ สองพันเปอร์เซ็นต์ ของ Ethereum เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไปแตะที่ระดับประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะประมาณสักห้า อยู่ระดับประมาณสัก ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ E T H ได้เลยนะครับ มีความเป็นไปได้ไหมนะครับดูจากการใช้งานหลายๆตัวที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัว Spot อี ที เอฟ นะครับที่ มีสถาบันลงทุนผ่านตรงนี้ได้ด้วยได้ง่ายด้วยสำหรับ Ethereum นะครับเรื่องของตัว Tokenization Real World Tokenization นะครับ เรื่องของ Stable Coin นะที่เครือข่ายของตัว Ethereum ก็ถูกใช้งานเยอะที่สุดนะแถมยังจะมีตัว Genius Act นะครับเข้ามาเสริมตรงนี้ด้วยนะครับ Stable Coin อย่าง อาร์ แอล ยู เอส ดี ของ XRP เนี่ยก็รันอยู่บนเครือข่ายก็มีส่วนหนึ่งนะรันอยู่บนเครือข่ายของตัว Ethereum ด้วยนะครับ เรื่องของ DeFi นะที่ Ethereum ยังเป็น โปรโตคอลนะครับที่มี DeFi ใช้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็จริงๆภาษาที่ใช้เขียน ตัว Smart Contract บน Ethereum ก็คือ Solidity นะครับก็เป็นภาษาที่ ใช้กันเยอะที่สุดนะครับมีมูลค่าการใช้งานนั้นเนี่ยที่ใช้บน Smart Contract ประมาณสักหนึ่ง ร้อยหกสิบสี่ billion นะพันล้านเหรียญนะครับลองมาเป็น Rust นะครับ ตัว Bitcoin Script นะครับแล้วก็ Vyper นะแล้วก็ Haskell นะ Haskell มีมูลค่าประมาณสัก สองร้อยสี่สิบสามจุดสองห้า ล้านเหรียญนะ Haskell เป็นของทางตัว Cardano ที่ใช้อยู่นะครับ ก็ดูหลายๆอย่างเนี่ย Ethereum ยังมีโอกาสนะที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับได้อย่าง ไปสู่จุดศูนย์จุดเดิมที่เคยทำไว้ประมาณ ห้าพัน เหรียญได้ไม่ยากนะผมคิดว่านะครับ และทุกครั้งที่ Ethereum ทำ Golden Cross เนี่ยก็จะส่งผลดีนะกับกับตัว altcoin ตัวอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างล่าสุดนะครับที่เกิด Golden Cross ที่เห็นได้ชัดเลย ผมพามาดูตัวอย่าง XRP นะครับจริงๆ XRP เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนตัว Stable ตัว altcoin ตัวอื่นๆนะเพราะว่าที่ผ่านมานะครับช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็น sideway อยู่นะเพราะว่าเป็นช่วงที่ยังมีคดีความกับกลตของสหรัฐอเมริกาอยู่นะดังนั้นช่วงที่ Ethereum เกิด Golden Cross ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลเยอะเท่าไหร่นะกับตัว XRP นะครับแต่ว่า XRP หลังจากที่มีสัญญาณในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับว่าตัว เซก นั้นเนี่ยเริ่มที่จะเป็นมิตรนะครับกับคริปโตมากขึ้นนะรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นมิตรกับคริปโตมากขึ้น XRP นั้นเนี่ยฟื้นคืนชีพนะครับตอนนั้นเนี่ยพุ่งขึ้นมาแรงที่สุดนะในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นมาประมาณสัก ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เป็นคริปโตแค่ตัวเดียวนะผมคิดว่าที่พุ่งขึ้นแรงขนาดนี้ในช่วง คาบเกี่ยวกับปลายปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงปลายปีสองจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแต่ในช่วงที่เห็นได้ชัดนะในช่วงที่ Ethereum ทำ Golden Cross ก็คือช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงที่เกิดโควิดแล้วก็มีการทำปั๊มเงินเข้ามานะครับจะเห็นว่าตัว XRP เนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ตรงนั้นด้วยนะก็ขึ้นทั้งตลาดนะครับแต่ XRP เนี่ยก็ขึ้นเรียกว่าขึ้นแบบกล้าๆกลัวๆนะเพราะตอนนั้นเนี่ยยังมีคดีความกับ เซก อยู่นะครับดังนั้นผมคิดว่า XRP รอบนี้ถ้าเกิด เคลียร์ในเรื่องของคดีความกับ เซก นะครับมีการยอมรับมากขึ้นนะครับมีการ ได้รับ รับรองนะจากในเรื่องของกฎระเบียบมากขึ้นเนี่ย XRP ก็น่าจะพุ่งขึ้นอย่าง รุนแรงนะไปกับตัว Ethereum เหมือนกันนะครับในช่วงที่ Macro Economic เอื้ออำนวยนะกับตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดดอกเบี้ยแล้วก็แล้วก็สภาพคล่องนะที่ถูกเติมเข้ามานะครับ เหรียญอื่นๆนะอย่างตัว Solana เองนะจริงๆก็ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่พุ่งนะตาม Ethereum อยู่เป็นประจำเหมือนกันนะครับ เห็นได้ชัดก็คือในช่วง เกิด Golden Cross นะครับในช่วง Ethereum เกิด Golden Cross ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ นะไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้น Solana เพิ่งจะเกิดขึ้นมานะครับเพิ่งจะมีตัว Solana ขึ้นมาก็พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะตอนนั้นก็พุ่งขึ้นไปนะในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ จนถึง ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยในช่วง bull market ก็ขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Cardano เองก็พุ่งขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะก็เป็นไปตามพี่ใหญ่ของ Altcoin นะก็คือตัว ETH ก็ในช่วง bull market ปี สองพันยี่สิบ Cardano ก็วิ่งขึ้นมานะจากประมาณสักห้าเซนต์นะครับ ขึ้นมาประมาณสัก เกือบเกือบสามเหรียญนะประมาณสัก หกพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า Ethereum ทำ Golden Cross แล้วนะแต่ว่า Altcoin ตัวอื่นๆนะครับ XRP ยังไม่ได้เกิด Golden Cross นะครับตัว Solana ก็ยังไม่ได้เกิด Golden Cross นะ Cardano ก็ยังไม่ได้เกิด Golden Cross นะครับ Dogecoin ก็ยังไม่ได้เกิด Golden Cross นะ ก็รอให้พี่ใหญ่ Altcoin อย่าง Ethereum เนี่ยนำไปก่อนนะครับและถ้าเกิดเป็นไปตามในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นนะว่าตัว Altcoin ตัวอื่นเนี่ยก็คงจะตามตัว Ethereum ขึ้นไปด้วยนะครับ ส่วนตัวกฎหมาย Stablecoin ก็น่าจับตามองนะที่จะมีการผ่านออกมาก็ก็คงจะทำให้กฎระเบียบชัดเจนมากขึ้นนะครับในเรื่องของการออกตัว Stablecoin นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Stablecoin ที่ถูกใช้งานเยอะที่สุดและมีมูลค่าตลาดเยอะที่สุดนั่นเนี่ยก็คือตัว Tether นะครับ ยู เอส ดี ที นะมีมูลค่าตลาดประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับรองลงมาก็คือตัว ยู เอส ดี ซี นะประมาณสัก หกหมื่นสองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ตัว ได นะเป็นอันดับที่สาม เอ่อรองลงมานั้นเนี่ยก็ มี PayPal นะครับก็ติดอยู่ใน top สิบ เหมือนกันนะของตัว Stablecoin นะครับ อยู่อันดับที่เจ็ดนะสำหรับตัว PayPal นะครับ ส่วนตัว Ripple นะครับอยู่อันดับที่สิบสองนะก็วิ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับเป็นตัว Stablecoin ที่เพิ่งจะออกมา ในช่วงปีนี้นะครับก็มี use case การใช้งานจริงนะปัจจุบัน มีมูลค่าตลาดนั้นเนี่ยประมาณอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับตัว King of Altcoin อย่างตัว Ethereum นะและก็ตัว Altcoin ตัวอื่นๆนะครับ ที่จะมีผลกับ นะที่ Ethereum จะเนี่ยจะมีผลต่อตัว Altcoin ตัวอื่นๆเหล่าเหล่านั้นด้วยนะครับถ้าวิ่งขึ้นไปนะ ไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ